ทัชสกรีนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เครื่อง สองพันสี่ นะครับ เหยียบนี่ โอ้โห บอกเลยครับว่ารถเดิมๆนะครับ หลังติดเบาะครับผมท่านผู้ชม หลังติดเบาะแน่นอน แต่ใครที่ดูคลิปผมนี้นะครับ ผมลดให้ทันทีเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เซลอาร์นะครับ วันนี้นะครับเซลอาร์มีรถ เอส ยู วี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็น Honda cr-v 2.4 el 4WD นะครับ คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ บอกเลยว่าขับ สี่ นะครับ Full Option นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้เขามีดีและน่าใช้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยครับนี่ ด้านหน้านะครับเป็นไฟใหญ่หน้านะครับ รู้สึกว่าจะออกแบบโคมลมโคมดำด้วยนะครับ เป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running นะครับ ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามครับออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวนะครับ แตกต่างกว่า Generation Generation เก่านะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น Generation สี่ นะครับ ตัวนี้นะ หรือว่า จี สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียม สาม ชั้นนะครับ ตัวนี้ครับ โครเมียม สาม ชั้นเลย มาด้วย H โครเมียม ตรงนี้นะครับ บอกหน่อยนะ ออกแบบมาได้สวยงามลงตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่า ขับรถในยามกลางคืนนะครับ สว่างชัดเจนแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะ สวยงามครับ ด้านหน้าออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยว ชอบเลยครับ สวยนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมาด้วยแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กแท้นะครับ จากศูนย์ Honda นะครับ มาเลยนะครับ ตรงนี้ครับ จะมาด้วยยางนะครับ ขนาดยางครับ เป็นยาง สองสองห้า นะครับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่ายางนี่นะครับ ดอกเหลือๆลึกๆเลยครับ ใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อืมอีกลึกเลยครับ ยาวๆเลยนะครับ นี่ อ่า ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงกระจกมองข้างนะครับ นี่ จะเป็นฝาครอบนี่จะสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้นะ สวยงามครับผม คิ้วกันสาดตัวนี้ไม่มีมานะครับ แต่จะมีคิ้วโครเมียม รอบคันมาให้เลยนี่ สวยๆ แล้วสีดำตัดกับโครเมียมนี่ โอ้สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มือเปิดนะครับ มือเปิดก็เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับ มือเปิดโครเมียม กันลงกันรอย มีเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ผมนะ นี่เรามาดูทริคในการดูรถของผมอีกเช่นเคยนะครับ นี่เหมือนเดิม ผมก็ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่เม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ ผมบอกเลยครับ เป็นรถสีดำนี่ดูไม่ยากครับผมท่านผู้ชม ดูไม่ยากเลย สวยๆนะฮะ แล้วก็ ทริคในการดูรถของผมอีกอย่างก็คือว่าดูแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจ ให้ตรงกับสำเนารถนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการอ่านแผ่นเพจอ่านอย่างไรนะครับอ่าเริ่มต้นเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจะคือเลขคัสซีนะครับหรือว่าเลขตัวถังนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับเขาจะบอกนะครับนี่เลขคัสซีนะครับ M R H R M สี่ สาม เออ สี่ แปด สาม ศูนย์ D P หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก อ่านี่ครับนี่คือเลขคัสซีมันจะตรงกันตรงนี้เลยนะครับนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลขเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะบอกนะ เค สอง สี่ เค ยี่สิบสี่ นะครับนี่นะครับ เค ยี่สิบสี่ วาย หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า นี่ครับมันจะตรงกันนะครับท่านผู้ชม ดูง่ายๆครับผมดูการดูเลขคัสซีให้ตรงกับเลขแผ่นเพจนะครับ ตรงนี้นะอ่าผมบอกเลยตัวนี้เป็น เค ยี่นะ เค ยี่สิบสี่ นะครับผมตรงนี้อ่า มาดูครับผมนี่ท่านผู้ชมนี่แผงประตูนี่ครับใหม่ๆเลยครับนะนะท่านผู้ชมสวยๆเลย เอาง่ายว่าเห็นสภาพนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนที่ผมจะส่งมอบให้กับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าลูกค้าที่มาซื้อรถคันนี้นะครับ ผมต้องมีการเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่มันดูสะดุดสะดุดหูสะดุดตานะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำให้กับท่านผู้ชมนะครับ อ่า นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูครับรถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยเป็นระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ดิสเบรกสี่ล้อเลยครับ เพราะเป็น ตัวท็อปแล้วนะครับ ตัวท็อปนะครับท่านผู้ชม ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายมาดูครับ นี่เขาออกแบบนะครับ ออกแบบไฟท้ายมาได้ โฉบเฉี่ยวมากนะครับนี่ครับ แปลกหูแปลกตาออกแบบว่าดูทันสมัยดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกของเขาก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ เป็นหลอดไฮโดรเจนเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ด้านท้ายของเขานะครับ ก็จะมานะครับมาด้วย โลโก้ต่างๆนะครับ บอกว่าเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับก็จะมีโลโก้ ซี อาร์ วี นะครับ โลโก้ Honda นะครับ นี่ สี่ ดับเบิลยู ดี ครับผมจะบอกเลยว่าเป็น สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ ตรงกระจกมองหลังเออหรือว่ากระจกตรงฝาท้ายก็จะมีนี่ครับก้านปัดน้ำฝนท้ายมาด้วยนะครับก้านปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สามคันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีสปอยเลอร์หลังฮะแต่มี ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ติดกับฝาท้ายมานะครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชม ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีครับเสาอากาศนะครับ แต่ตรงนี้เขา เอาเสาอากาศเดิมออกเปลี่ยนปลาฉลามนะครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ผมก็ อ่ะ เขาไม่ได้มี park sensor มาให้นะครับ แต่เขามีกล้องมองหลังมาให้เรานี่ครับ กล้องมองหลังมาให้เรานะ ตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ครับผม ผมก็โดยรวมๆแล้วสภาพนะครับ ก็โอเคนะครับนะนี่เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูด้านท้ายกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปดูด้านหน้านะครับว่าผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันสวยนะครับ นี่ท่านผู้ชม เรามาดูหัวน็อตต่างๆกันเลยครับนี่ครับ หัวน็อตนะครับ ตรงนี้หัวน็อตนะครับเดิมๆสวยๆเลย ไม่มีขยับเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับผมนี่ด้านหลังนะครับ ช่องเก็บหรือว่าหลุมยางอะไหล่นี่ครับนี่ล้ออะไหล่ครับเป็นล้อแม็กด้วยนะครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเครื่องมือนะครับ ยามช่วยยามฉุกเฉินนะครับ มีครบนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเครื่องมือนะครับแม่แรงมีครบมาให้ครบเลยนะครับนะ ไม่ต้องกลัวครับเวลาเราไปเกิดอุบัติเหตุเอ้ยเราไปเกิดยางรั่วกลางทางนะครับเราก็มีอุปกรณ์ตรงนี้ช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชม อ่าฮะ ด้านท้ายตรงนี้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ ประตู หลัง ประตูหลังขวานะครับตรงนี้อ่ามาดูทริคในการดูรถอีกเช่นเคย นี่ครับผม สวยๆครับนี่อ่าฮะ ทุกคลิปครับผม รถคันนี้ไม่ใช่รถตัว Z นะไม่ใช่รถตัว Z ผมก็เลยต้องเอามา ต้องบอกท่านผู้ชมท่านผู้ชมก่อนว่ารถตัว Z กับรถไม่ตัว Z เป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะ รถตัว Z คือว่าครับกว่าจะซื้อเราจะบอกกับเซลล์มานะครับ ว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุไหมมาเราก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าเคยเกิดอุบัติเหตุมารถคันไหนไม่มีตัว Z ก็แสดงว่ารถคันนั้นไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับท่านผู้ชมนะ มาดูเม็ดอาร์ค สวยๆครับผม ดูหัวน็อตครับเดิมๆเลยครับหัวน็อตเดิมๆเลยครับตรงนี้ผมบอกเลยนะ เอาง่ายว่ารถปี สองพันสิบสาม นะครับท่านผู้ชมมีการเก็บสีแน่นอนนะครับแต่คำว่าเก็บสีของผมนี่มันหมายความว่าอะไรนะครับคือว่าเหมือนเหมือนกับว่ารอยขีดข่วนนะครับรอยขีดข่วนรอยบุบอะไรเนี่ยแต่ไม่ถึงกับชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่มีนะครับเรามีการเก็บสีเคลียร์สีให้ท่านผู้ชมอ่าถ้าเกิดเราขายตามสภาพอ่ะ ท่านผู้ชมไม่ซื้อหรอกนะครับท่านผู้ชมก็อยากได้รถที่มันโอเคพร้อมใช้งานนะครับออกไปเนี่ยคนต้องมองเฮ้ยรถมันสวยรถมันใหม่เว้ยแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อรถตามสภาพไปเฮ้ยไปซื้อรถที่ไหนมาวะเขาไม่เก็บงานให้เหรออะไรประมาณนี้นะแต่ของเราเนี่ยออกรถที่เรานั้นเราเก็บงานให้ทุกจุดนะครับท่านผู้ชมเราดูรอบคันเรียบร้อยแล้วนะทริคในการดูรถเม็ดอาร์คแล้วดูแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันนะครับว่าในห้องเครื่องของเขาจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่มาดูนะครับ มาดูกันนะครับภายในห้องเครื่องนะครับเป็นไงอ่ะ โหรถปี สองพันสิบสามเนี่ยครับผมบอกเลยว่า กิ๊บเลยภายในห้องเครื่องนี่ใหม่สะอาดมากเลยครับนี่ผมบอกเลยนะนี่ครับนี่ที่ผมบอกเคยบอกไปว่าการดูรถดูอย่างไรครับนี่ดูหัวน็อตนี่ครับมาดูหัวน็อตต่างๆนี่ว่ามาอยู่ในลักษณะไหนมีการขันหรือไม่ขันนะครับตรงนี้ผมก็กล้าการันตีนะครับว่ารถมันสวยๆเลยบางๆอยู่เลยนะครับนี่บางๆเลยนะนี่ บางๆเลยนะท่านผู้ชม กล้าการันตีนะครับว่ารถ เดิมก็คือรถเดิมนะครับรถชนก็คือรถชนนะครับผมบอกเลยนะรถสวยคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถ Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับตัวนี้ขับสี่ด้วยนะครับตัวนี้ปี สองพันสิบสามเนี่ยคันนี้โหผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะครับจบแน่นอนนะครับจบแน่นอนว่ารถมันพร้อมใช้งานตัวนี้นะครับท่านผู้ชมรถมันสวยจริงๆนะครับเป็นไงนะท่านผู้ชมผมเปิดห้องเครื่องมาแล้วแล้วก็บอกเทคนิคการต่างๆการดูรถต่างๆให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วนะครับว่ารถคันนี้มันสวยอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะว่ารถ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบสาม เนี่ย มาด้วยแรงม้านะครับผมบอกเลยมาด้วยแรงม้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยครับโอ้โห บอกเลยว่าตอบโจทย์ตอบสนองแน่นอนนะครับใครได้คันนี้ไปจบแน่นอนนะครับนะท่านผู้ชม เราดูภายในห้องเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารของเขาอาจจะมีออปชันอะไรมาบ้างเราไปรับชมกันไป ครับท่านผู้ชม ผมเปิดเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบสาม คันนี้แล้วนะครับ มาพบกับนะครับผมเปิดเลยนะเปิดมาภายในรถเนี่ยเจอนะครับนะภายในนะครับเป็นเบาะสีเบจนะเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีเบจไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็แผงประตูเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาออกแบบมาได้ ตัดกับภายในมากนะตัดกับสีเบาะมากนะครับเป็นภายในออกคล้ายๆสีน้ำตาลนะครับตรงนี้นะผมบอกเลยว่าสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดเป็นตัว สีขาวนะครับตัวรถสีขาวนะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับบอกเลยนะภายในจะเป็นสีดำแต่คันนี้ภายใน ภายนอกสีดำภายในจะเป็นสีเบจนี่ครับนะท่านผู้ชมนี่สังเกตง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยครับระบบนะครับคันนี้นะครับ ออปชันเนี่ยเต็มนะครับครบเลยนะครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยครับเป็นระบบ keyless นะครับตัวนี้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สตาร์ทรถติดแล้วนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ keyless นะครับผมบอกเลยพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับ ควบคุมเสียงนะครับ multifunction cruise control นะครับตรงนี้มี paddle shift มาด้วยเกียร์ paddle shift นะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่า ออปชั่นเต็มนะครับรถคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบสาม นะครับมา หรือว่าใช้งานมาแล้วนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ผมกล้าการันตีนะครับเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับรถคันนี้เช็คศูนย์บริการ ทุกช่วงระยะนะครับท่านผู้ชมนะมีประวัติอยู่ในศูนย์นะครับท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมเห็นพวกนี้ปุ่มต่างๆอะไรพวกนี้ลอกๆเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่ผมจะส่งมอบต่างๆนะครับผมก็ต้องมีการเก็บงานให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมอ่า เริ่มต้นเนี่ยเราดูจากพวงมาลัยตรงคอนโซลนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรง คอนโซลกลางหรือว่าหน้าปัดวิทยุกันนะครับหน้าปัดวิทยุตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปใส่รหัสให้นะครับตัวนี้ จะเป็นมี navigator ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี ได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับอืม ตัวท็อปอ่ะง่ายๆว่าตัวท็อปไม่ต้องพูดเยอะนะครับตรงนี้นะครับระบบแอร์ครับจะเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นี่สวยๆเลย สิ่งอำนวยความสะดวกมาช่องวางแก้ว power outlet มาให้นะครับตรงนี้นะครับพนักเท้าแขนนะครับตรงนี้ ในช่องเก็บของนี้นะครับ ก็จะมีช่องเสียบ power outlet กับช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม คอนโซลกลางนะครับก็จะมีครับมีลายไม้แบบว่าออกแบบมาได้สวยครับตัดแบบตัดกับคอนโซล นะครับ ตรงนี้ตัดกับคอนโซลสีน้ำตาลนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม ระบบนะครับ safety ก็จะมีมาครบเลยนะครับ ตัวถังนิรภัยกระจกนิรภัยนะครับ ตรงนี้ central lock มีมาครบนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ มาครบเลยนะครับ โหมดประหยัดพลังงานก็มีมานะครับ Econ นะครับ ตรงนี้ครับ โหมดการลื่นไถลก็มีมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้โหมดการลื่นไถลโอ้โหออกมามาได้ลงตัวนะครับ ตรงนี้ สวยนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยปรับระดับได้ด้วยครับ นี่ปรับหนึ่งขึ้นลงได้นะครับ นี่ครับผมขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้ขึ้นลง เข้าหาตัวเข้าออกได้ด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชมโอ้โหนะครับนี่ จัดสรีระได้ครับผมท่านผู้ชมใครที่ตัวสูงตัวเตี้ยเราสามารถจัดทรงตรงพวงมาลัยนี้ได้นะครับ จะเอาเตี้ยจะเอาสูงจะเอาอะไรปรับพวงมาลัยได้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงนะครับ ด้านหน้านี่โอ้โห สวยๆเลยนี่ม่านบังแดดนี่ครับใหม่ๆกิ๊บๆเลย ผ้าหลังคานี่ไม่เป็นขุยเลยนะครับท่านผู้ชมผ้าหลังคาไม่เป็นขุย นี่กล้องเก็บแว่นมา ไฟอ่านแผนที่ติดครบทุกดวงนะครับนะโอ้ ผมบอกเลยว่า ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เราดูภายในห้องโดยสารแถวที่หนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูแถวที่สองกันนะครับว่าภายในห้องโดยสารแถวที่สองเข้าไปแล้วความรู้สึกจะเป็นอย่างไรไปเดี๋ยวเรารับชมกัน ครับท่านผู้ชม ผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองแล้วนะครับผมบอกเลยว่า รู้สึกว่าโอ้ยสะดวกสบายมากเลยครับความรู้สึกนี้ครับ feel เข้ามานั่งแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะครับท่านผู้ชมนะทุกอย่างมาด้วย option ที่ครบถ้วนนะครับนี่ option ที่ครบถ้วนพนักเท้าแขนช่องวางแก้วมานะครับตรงนี้เข้ามานั่งก็แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมจัดทรงจัดระเบียบตัวเองได้เลยนะครับนะจัดนี่จัดมาปึ๊บปึ๊บนั่งสะดวกสบายเลยครับ เข้ามาเลยครับ นี่บางคนว่ากลัวเข้ามานั่งแถวที่สองแล้วจะร้อนนะครับผมบอกเลยว่าไม่ร้อนครับเพราะมีตู้แอร์อีกตู้หนึ่งครับตรงนี้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชม option ครบนะครับครบเลยตรงนี้น่าใช้งานนะครับโอ้ ผมบอกเลยว่าตัวท็อปไม่ผิดหวังแน่นอนนะไม่ผิดหวังนะครับ นี่สวยงามสวยสวย สภาพภายในนะครับผมบอกเลยว่าผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสภาพภายในนะครับท่านผู้ชม อืมนี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสาธิตอีกขั้นตอนนึงครับอีกวิธีหนึ่งครับการพับเบาะนะครับให้มีพื้นที่ในการวางของนะครับของรถ Honda ซี อาร์ วี นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าวิธีการพับเบาะพับอย่างไร ไปรับชมกัน ครับนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการพับเบาะของ Honda ซี อาร์ วี คันนี้นะครับนะ อันดับแรกนะครับ มันจะมีสลักตรงนี้นะครับ สลักเชือกตรงนี้ อ่าครับผมสลักเชือกตรงนี้นะครับ คือเราพับ ดึงขึ้นให้หัวหมอนพับนะครับ ตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ พับเบาะตรงนี้ครับ สลักตรงนี้อ่าง้างสลักตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะง้างตรงนี้ เราต้องดึงสลักตรงนี้ก่อน ให้เบาะด้านหน้าพับมาอย่างนี้ครับอ่าท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ดึงสลักมา มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม พอพับแล้วนะครับ มันก็จะพับแฟลตราบนะครับ พับแฟลตราบได้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมทำด้านให้ดูด้วยนะนี่ครับท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับหนึ่งเลยครับ เราดึงนี่ครับผม ดึงตรงนี้ครับ ดึงสลักตรงนี้ครับปึ๊บเบาะมันก็จะพับไปนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะพับมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือการพับเบาะ จากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูการพับเบาะด้านหลังกันนะครับ ว่าพับอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันอ่านี่ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม การพับเบาะมีสองวิธีนะครับนะท่านผู้ชม อ่ะแบบนี้อาจจะดูยุ่งยากไปหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวไม่ดูนี่ นี่ครับท่านผู้ชม เราเปิดท้ายมาเลยครับ อ่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะมี ตัวดึงสลักหรือว่าดึงเบาะนี่ดูด้านนี้นะครับนี่ฮะซ้ายขวา เราดึงเลยครับ อ่า เบาะก็จะพับลงไปเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ อ่า เป็นไงครับ เจ๋งไหมครับ ง่ายๆเลยการพับเบาะให้แฟลตล่ามนะครับท่านผู้ชมแค่ดึงสลักสองคันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงล่ะท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชม รับชม ทั้งภายนอกภายในห้องเครื่อง ขอบประตูประตูต่างๆ เรียบร้อยแล้ว เป็นไงท่านผู้ชมโอเคไหม เดี๋ยวอีกขั้นตอนหนึ่งเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถ ดูว่ารถคันนี้ช่วงล่างเกียร์ เครื่องเป็นอย่างไรเลี้ยวดังไหม เราไปรับชมกันไป ไปท่านผู้ชมเราไปทดลองขับรถกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้ครับ เครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างจะเป็นยังไงนะครับอัตราเร่ง สองจุดสี่ หรือ เค ยี่สิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรจะดีไหมไปทดลองขับรถกันนะนี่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  ขับมาแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าช่วงล่างครับรถปี สองพันสิบสาม อยู่ในสภาพนี้ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมถือว่าโอเคเลยเลี้ยวไม่ดังก็พอแล้วครับเลี้ยวไม่ดังตกหลุมไม่ดังก็พอแล้วนะครับนะนี่เรามาดูอัตราเร่งกันดีกว่าครับว่า เค ยี่สิบสี่ จะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมเครื่อง สองพันสี่ นะครับเหยียบนี่โอ้โห บอกเลยครับว่ารถเดิมๆนะครับหลังติดเบาะครับผมท่านผู้ชมหลังติดเบาะแน่นอน หลังติดเบาะเลยเมื่อกี้นี้ ฝากท่านผู้ชมเลยนะครับ ฝากติด กดติดตามเซลอาร์ตด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เซลอาร์ตด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับดูว่า ว่า คลิปต่อไปเซลอาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมา นำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่ เดี๋ยวมาเร่งเลยครับ ผมบอกเลยว่า อัตราเร่งดีแน่นอนนะครับ สองจุดสี่ นะครับเครื่อง เค ยี่สิบสี่ นะครับผมบอกเลย มาสรุปกันง่ายๆเลยครับเครื่องเกียร์นะครับสมบูรณ์มากให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพสีนะครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าสรุปง่ายๆแล้วครับสรุปง่ายๆเลยรถคันนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จบรายการนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าครับว่า คันนี้ผมจะขายให้เท่าไหร่นะครับแล้วมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างเดี๋ยวเราไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อาจจะมีความรู้สึกว่า รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง เค ยี่สิบสี่ นะครับผมบอกเลยว่า เค ยี่สิบสี่ เนี่ยบางคนงงว่าคืออะไร K คือรหัสเครื่องนะครับยี่สิบสี่คือแรงม้า ซีซีของเขานะครับ เค ยี่สิบสี่ คือเครื่อง สองพันสี่ นะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับผมบอกเลยนะสรุปง่ายๆเลยว่าช่วงล่างนี่ดีเลยนะครับเครื่องเกียร์เนี่ย จูดๆเลยปูดๆเลยนะครับผมนะเครื่องเกียร์นี่ดีมากเลยครับท่านผู้ชมนะเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้ผมมาขายเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยครับขายหน้าป้ายตอนนี้นะครับผมขาย ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับย้ำนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทแต่ใครที่ดูคลิปผมนี้นะครับผมลดให้ทันทีเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ ติดต่อเซลอาร์ตนะครับช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับเบอร์เซลอาร์ต ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปวันนี้เซลอาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.